พระพุทธเจ้าคือกัน ปรารถนามากที่สุดก็คือ ให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายละบาป ให้มีศีล ก็ย้อนศีลมันบ่มีติล่ะ จั่งว่าคนคู่มื้อนี่มันเดือดร้อน มันเป็นหยังจะฆ่ากัน ก็ย้อนมันบ่มีศีล แม่นบ่ล่ะ คันว่าศีลห้า ปาณาติปาตาเว เพิ่นบ่ให้ฆ่าสัตว์ อาตมาไปเทศน์บ้านส่วย ทั้งพุ้นฆ่างัว โอ้ย จั่งใดนิมนต์หลวงพ่อมาเทศน์ จั่งใดจะฆ่างัวใส่หน้ามัน มันสิได้บุญ เขาโลดฮ้องใส่อาตมา บ่ฆ่าสิได้กินบ่ แต่พ่อแต่แม่ก็เฮ็ดมาแนวนี้ ให้หมู่กินนำ พระครูก็กินนำกันตั๋ว มันสิบ่ได้บุญบ่ เพิ่นว่า โอ้ย บ่ได้แล้ว พระครูบ้านข้าน้อยก็ว่าเฮ็ดไปโลด เอาหัวมาบังสุกุลก็เซา คือเว้าง่ายแท้ พระพุทธเจ้าองค์ใดสอนเอาหัวงัวมาบังสุกุลมันก็สิเซา เอาจั่งซี้ซะ เอาหูเจ้าน่ะตัดใส่แกงใส่ผักขี้เหล็กมาให้อาตมาฉันมา อาตมาสิบังสุกุลให้หัวเจ้าเบิ่ง เจ้าสิยอมบ่ เว้าแนวนี้ก็เว้าเป็นเบิด เอาเว้าง่ายๆ บาดนี้ ย่างมาแล้วมีผู้ตบหัว ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมบังสุกุลให้ สิยอมบ่ล่ะวะ ย้านแต่กูเตะคืนเท่าใดบาด กูจะกินแต่เขา ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ่เซา เกิดชาติหลังเป็นหยังบาดนี้ ให้ทานก็ให้ทาน เลี้ยงพระอรหันต์ก็เลี้ยง เลี้ยงคนทั้งหลายก็เลี้ยง บุญกุศลตัวนี้มีจริง แต่เลี้ยง เกิดชาติหลังมาเป็นเศรษฐี แต่ว่ากรรมที่เคยฆ่าสัตว์เป็นโปลิโอ ขาลีบ ย่างบ่ได้ เชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้ว โตไผโตมัน บ่ให้ฆ่าสัตว์ บ่ให้ลักทรัพย์ คู่มื้อนี่มันเอาบ่ล่ะ ฮอดแม่ใหญ่ไปวัดก็ยังเอา กูรักษาศีล บ่ได้เห็นเขาไปเหี่ยว เห็นหมากหน้าแดง ขอแหน่เด้อ เออ หยิบเอาโลด จักเขาให้บ่ให้ คนบ่เห็นดอก เพิ่นว่า เจ้าของมันเป็นคนซะบ่ ลักเอาเบิด บ่เป็นตาลักก็ลัก บาดนี้ว่า กาเม ห้ามนอกใจลูกเมียเขา ล่วงละเมิด แต่คู่มื้อนี่มันเอาบ่ล่ะ เฮ้อ ห้ามเล่นเมียเขา บ่ได้ก็เอาเลยแล้ว ให้บอกเมียเขายิ้มใส่ไว้ก็เอาเลยแล้ว ห้ามเล่นผัวเขา ขนาดบ่ได้เล่นผัวเขาเด้อ ผัวเขามาเล่นขนาด ขนาดเล่นย้อนซื่อๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮอดเพลงมันก็จะว่าฉันรักผัวเขา เบิ่งติฮะ นะ ข้อนี้ฮู้จักบ่ลูก เกิดชาติหลังเป็นหยังบาด พระอานนท์น้องพระพุทธเจ้า รักษาศีลแปดมาตลอด ขึ้นสวรรค์ก็ลงมาเกิดบ่เซา มีชาติหนึ่งไปหลงเล่นเมียเขา ตกนรก 80,000 ปี ออกจากนรกมาเป็นงัว เขาตอนไข่หำแมงวันขี้ใส่เน่าจนตาย ออกจากงัวมาเป็นลิง หัวหน้าลิงก็ไล่กัดลูกอัณฑะหนึ่งจนตาย ออกจากลิงมาเป็นลา ออกจากลามาเป็นหยัง เป็นกระเทย เป็นหยังกระเทยจั่งหลาย พวกนี้ลักเล่นเมียเขา สิมาหาหาหยัง เว้าบ่จบ เว้าบ่จบ ยังเหลืออีกอยู่ ออกจากกระเทย บุญกุศลที่เคยรักษาศีลแปดมาเกิดเป็นเจ้าหญิง แม่ญิงทุกคนนั่งอยู่นี่เล่นผัวเขามาเบิด เล่นเมียเขาเบิด อีสิมาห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 า บาดนี้แม่ญิง บาดนี้พระอานนท์ บาดนี้ รักษาศีลแปด แล้วบ่ด่าผัว จึงได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ ผู้ใดอยากเป็นผู้ชายเด้อ อย่าด่าผัวว่ะ อย่าด่าผู้ชาย แต่ว่าแม่ญิงบาปกว่าผู้ชายบาด
ก็แม่นนั่นแหละ หลวงพ่อเป็นผู้ชายแหม เว้าเข้ากันนะพะนะ
บ่แม่น เรื่องจริงมันก็จั่งซั้น เจ้าเคยเห็นผู้ชายออกลูกอยู่บ่ เฮ้อ เฮ้อ เคยเห็นผู้ชายมีประจำเดือนอยู่บ่ นั่น บาดนี้ออกลูกม่วนบ่ล่ะบาด เฮ้อ ออกลูกม่วนบ่ เฮ้ย จะว่าเป็นผู้ชายนี่ดีที่สุดแล้ว จะไปหาเล่นเมียเขา เดี๋ยวนี้มันเล่นกันหมดแล้ว หน่วยราชการก็สิของคอยบ่ ฮอดครูพุ้น พอได้ก็เอาเลยแล้ว ครูน้อยเอาครูใหญ่เลยแล้ว จะว่าศีลธรรมมันเสื่อมติล่ะ บาดนี้ลูกเต้าเหล่าหลานนี่ก็เบิ่งนำ บาดนี้แบบอย่างบาดนี่ แล้วเดี๋ยวนี้บาดนี้ เด็กน้อยแม่ญิงจะดื้อกว่าผู้ชายบาด ขี่มอเตอร์ไซค์ล่าบักเถิกบาด
เร็วๆ อีห่านี่ซ่าพะโล้ กูสิบ่ทันบักต้อม
อัดสี่พุ้น ไล่ผู้ชายไป สิบ่ฮ่าๆ แล้ว อยู่แถวบ้านอาตมามีบักหนึ่งเนาะ โอ้ย มันดูพะโล้เฮ็ดเวียกกับแม่ใหญ่มัน ผู้สาวเขมรไล่เว้ย
เฮ้ย เฮ้ย บักสักออกมาแล้วเฮ้ย
ว่าซั่น บักอันนี้เห็น เฮ้ย ขี่รถฟ้าวเข้าเฮือนกึบโลด พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่บอกแหน่เด้อว่าผมบ่อยู่ แล่นขึ้นเฮือน ปึ้ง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 ขึ้นไป ผู้สาวขี่อัดมาสี่คน จอด เอ๊ะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ไอ้สักลาวไปไส
มันบอกว่าบ่อยู่
มื้อเหิงลาวสิมา
มันบอกว่าบ่อยู่
แล้วสิมาตอนใด
ก็มันบอกว่าบ่อยู่ แม่ใหญ่ยำหมากอยู่ก็เลยว่า
อีนาง มึงบ่มีเวียกบ่อยู่เฮือนมึง มีอยู่ แม่มึงเฮ็ดหยัง เฮ็ดนา มึงคือบ่เฮ็ด ก็ย้านข้อยดำ มึงก็ดำพอแฮงแล้วตั๊ว มึงคือสิบ่เฮ็ด
กูเลี้ยงหลานกูมาบ่ได้เฮ็ดแนวนี้เด้อ สิมาเป็นหลานไพร่กูเด้ออีนาง
สอบให้ได้ที่หนึ่งซะก่อน คันสอบบ่ได้ที่หนึ่ง มึงอย่ามาเป็นหลานไพร่กู กูเป็นสาวกูก็บ่เคี้ยวปานนี้ ไป
บักใหญ่เลยนะ เอ้า เดี๋ยวนี้เป็นฮ้ายปานนั้นแหน แล้วลูกเอ้ย แม่ญิงทุกคนนะลูก จำไว้แน่ว่า บ่มีผัวมันบ่ตายดอก มันตายอยู่บ่ กล้าดื้อไปหาผู้ชายปานนั้น เสียศักดิ์ศรีเบิดลูก แฮ่งได้โทรศัพท์บาดนี้
ว่าบ่คะ มาบอกกันไม่รู้เรื่อง
เอาหยัง เอาหยัง
เอา จะไปคุยหยังกับอีติ๋มอะ
โอ้ ก็ธรรมดาหมู่เก่าซื่อ
มาพ้อกันเด้อ อยู่เถียงนั่น อีนางไปไส หาอีต้อยก็ไปเอาหนังสือวิทยาศาสตร์
พู้น ไปอยู่เถียงพู้น
เว้ากันให้มันรู้เรื่องเด้ จนเพียงเฮ็ดแนวเนี่ย
อย่าเสียแนวนั้นเด้อ คือมันคือเขานั่นนะ
เขาสไลด์ศอกคอบาดเดียว